สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะออกไป ตกหมึกกันนะครับ ออกไปล่าหมึกนี่ครับบรรยากาศ
เรามาออกจากอ่าวบางเสร่ครับ เราจะขับไปที่อันดามันครับ ไปตกหมึกยักษ์ พูดไปเรื่อยสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็แอบไป ตกปลาวาฬใช่ตกหมึกครับ ไปตกหมึก อันนี้ออกเรือนะครับ อันนี้วัดอะไรพี่
วัดบางเสร่
อันนี้วัดบางเสร่นะครับ อยู่ฝั่งนู้น มีร้านอาหารก็
ผมถามนิดนึงเครื่องเรือพี่นี่เครื่องเท่าไหร่
จุกร้านเจ๊จุก
ร้านปีชา
ไม่รู้อร่อยเปล่ายังไม่เคยกิน กลับมาเสี่ยเจเลี้ยงครับ เสี่ยเจเป็น ทำคลิปได้ตังค์เยอะก็ค่อยเลี้ยงกันนะ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ขาดมึงเองอ่ะ
กูครึ่งพอแล้ว ถ้ากูเอามา
มา เจ๊แป๊บนึง
คือสุดแขนนะผมกลัวแบบพี่เลย
เออมาใหม่หนึ่ง
เปลี่ยนกันเข้ามาหน่อย หนึ่งสอง
โอเค
สวยอยู่
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว
พี่ปล่อยจนเอ็นหมดหยุดใช่ปะ
อ้าวทำไมมาตรงนี้ทำไมเธอไม่ฝั่งนู้นดิ
ไม่ถนัดดีนี่เลยอ่ะ
เพื่อนเดี๋ยวเราก็ จะมาตกหมึกกันนะครับมันล่าหมึกแล่กินกันสดๆ
สะพัดโดนหัวเมย์
ระวังโยนเกี่ยวตานะไม่ต้องตีมากเขาบอกให้โยนไปข้างหน้าพอไม่ตกปลา
นั่งได้ไหมเนี่ย
บ้า
นี่ครับเพื่อนๆเราก็จะมาเย่อหมึกกัน
เยอะหมึก
ที่อะไรเนี่ยทำไม่เป็นวะ
ทำไมเธอปาไปไกลจัง ใช่เหรอ
ได้ปลาได้ปลา
ปลาหาไหม
ปลาฉลาม
<laughs> แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันกินอ่ะเมย์
ต้องดู อันนี้ซ้อมเฉย เพื่อนมันไปดูก่อนว่ามีเปล่า
โทษนะครับ
ค่ะ
แล้วเปิดไฟเขียว
อ๋อ
แล้วก็ตกลงไปเขียวมันจะขึ้นมาเล่นไฟ
อ๋อเธอ นั่งหัวเรือเลยเหรอ
ได้เป็นไร รอบเลย ต้องไปถ่ายตรงเต้เว้ย
เพลงได้ป้าหมึกมันไม่กิน
หย่อนให้ถึงดินนะพอถึงดินปุ๊บแล้วก็ตกแล้วก็ค่อยๆลงช้าๆแล้วก็ตก
ครับก็ล่องเรือ
เราจะเห็นตัวใสๆมันขึ้นมาเล่นน้ำเลย
เราก็ตกได้นะครับเราตกปูได้นะครับปูอัด เราตกปูได้เนี่ยปูอัด
เปิดไฟข้างหน้าหน่อย
นะฮะ นะ ปูสดๆจากทะเลนะเนี่ย จิ้มซีฟู้ดกันเลย เนื้อปูแท้ๆมีน้ำแข็งหน่อยๆเพราะว่าข้างล่างมันเย็น น้ำแข็งมันเลยเกาะ
ใต้นี้อะค่ะตัวเองเขากินอยู่เดี๋ยวค่อยกินนะ
นี่นะครับพี่ๆเขาก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
อันนี้คืออะไร
ครับอันนี้ปูอัด
เป็น
ปูอัดวาซาบิ
เครื่องครัวนะครับเครื่องครัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อันนี้
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า ไม่รู้จักหัวไชเท้าด้วยกูเอ้ยชีวิต
หัวไชเท้า
เดี๋ยวไปตัดลง นี่ก็เป็นแสงไฟนะครับนำพาสว่างให้เราได้พบแสงสว่าง
สายเต้ครับสายเต้รู้จักสายเต้เปล่า
ปลานะเพื่อน
มาดูครับลอง
เราเพิ่งจะตกปลาได้3 ตัว
นี่แดกกับแก้ได้ยี่
นี่
มีกุ้ง
นี่นะมีกุ้ง
มีกุ้งย่าง
แต่จริงๆเราตกไม่ได้หรอกนี้เราซื้อมาใช่ป่ะพี่
ครับ เดี๋ยวมีกุ้งย่างให้อะไรให้เดี๋ยวมีปลา มีกุ้ง
นี่
เอาเปล่า
สาหร่ายก็ยังดีวะ
ยอด
เอาสะเก็ด เฮ้ยเกงในเว้ย
นะ นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็ มีกุ้งนะครับกุ้งที่เราตกได้จากทะเลแต่จริงไม่ใช่หรอกซื้อมานี้ ตกได้ไหนวะเนี่ย
โอ้ยทำไมไม่ได้สักกระตุก
เป็นแบบ กุ้งสดๆ
หนูไม่ได้เลยอ่ะพ่อ
ไม่ต้องแกะมากจิ้มเลย
เอากินปลาหมึกไปแล้วเหรอ
ยอด บ้ากินกุ้งเลย
ก็ได้อันนี้ข้างหลังก็ได้เลย
แล้วนี่ก็มีอันนี้เป็น ปลาทูแม่กองไม่ใช่นะ
ปลานะ
คล้ายๆปลาทูแต่จำชื่อไม่ได้อะ
ปลาทะเล
ปลาทะเลอะ
เรียกปลาอะไรนะพี่ปลานะ
อันนี้เขาเรียกปลาโม่งครับ
ปลาโม่งปลาโม่ง
ป่าโมงอ่างทองอ่ะ
ประเภทเหมือนคล้ายๆปลาทูอ่ะ
ปลาโม่ง
ยอด
กินแล้วอร่อย
มีปลาหมึกอยู่เดี๋ยวจะเป็นแร่ให้ดู สดๆ โอเค นี่ครับ
ตัวโคตรใหญ่
ตัวยังใหญ่ครับอุ้ยแม่งทำเหี้ยอะไรไม่รู้
มันจะพ่น
ตัวใหญ่ที่ตกได้ อันนี้มันตายเหรอพี่
ครับตายแล้วครับ
เฮ้ยมันตายง่ายเหรอ
<laughs> ตายแล้วแต่หมึกกระดองตัวนี้ก็ประมาณสักเกือบนาทีถึงนาทีหนึ่งก็ตายแล้ว
ที่มันตายง่ายเพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันยังไงอ่ะมันเหมือนกับเป็น ขาดออกซิเจนอะไรประมาณเนี้ยครับ
หมึก เตรียมแล่แล้ว
อันนี้มันจะเป็นกระดองที่แข็ง
นี่กระดองมันใหญ่นะ
กระดองอันนี้เขาเรียกหมึกกระดอง หนังมันออกเหนียวๆนะ
แล้วหมึกที่เราตกได้ตอนแรกหมึกอะไรพี่
หมึกกล้วย
กล้วย
ครับ
แล้วกระดองกับ
อันนี้เขาเรียกหมึกกระดอง
เนื้อแตกต่างกันปะ
นี่ แตกต่างกันก็ถ้าแล่ต้องคนแบบต้องแล่ให้มันเนื้อบางๆหน่อยมันจะกรอบครับ แต่ทำให้ดู ตัวเนี้ยมันเป็นกระดองของมัน กระดองของปลาหมึกคือเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าหมึกกระดองเนี่ยแหละ
อันนี้คือเรากินกระดองมันเหรอ
ไปเอากระดองออกกระดองมันแข็ง ขี้แตกละ
ไอ้หมึกตัวเล็กหมึกตัวเล็ก นี่อะไรอ่ะ
ถ้วยน้ำจิ้มหก
นี่อะไรอ่ะ เจอตัวประหลาด
ตั๊กแตนลูก ตั๊กแตนทะเล
เลอะละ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 
ตั๊กแตนทะเลมีด้วยเหรอ จับมันดีกว่า
นี่กระดองของมัน นี่ไง
เอ้าตั๊กแตนมันจมน้ำเหรอ
เดี๋ยวพี่ มันเอาไปทำอะไรได้บ้างพี่กระดอง
บางคนเขาก็ อะไรนะเอาไปให้ไอ้นกหงส์หยกอ่ะ
เหรอ
เขาจะไปให้นกหงส์หยกมันกัดกินนั่นเลย
แล้วแบบมีคนไปเก็บเป็นที่ระลึกไหมพี่อย่างเงี้ย
ก็มีเหมือนกันนะครับครับก็มีกัน
ก็เก็บได้ใช่ป่ะ งั้นผมเก็บก็ได้เนี่ย
นี่
อันนี้มันดำ <laughs> เดี๋ยวผมจะล้างเอาขี้ออกไปก่อนอันนี้มันดำมากเลย ตัวนี้ตัวขี้มันจะเยอะครับ
มันก็เลยกินน้ำหมึกเรียกไว้ใส่ต้องตามตัวเนี่ย มันคือขี้อ๋อคือมันเจอแล้วมันก็จะขี้แตกเหรอ
อืม
ก็คือว่าขี้เหม็นใน เดี๋ยวโดนคนนี้เกี่ยวปลาหมึก ได้ปลาหมึกได้ปลาหมึก ปลาหมึก
นี่อันนี้คือตัวมัน
เอามาตกปลาไง
นี่ก็ออกมาปุ๊บ
มีแร่แล้วนะครับเดี๋ยวแร่แล้ว
อันนี้เราก็จะเอาหนังมันออก
เหมือนมันหนาๆเนี่ย
ครับ เนื้อตัวนี้มันจะหนาครับ แต่ถ้าต้องแร่ ต้องมีวิธีแร่ครับ อันนี้คือหนังมัน หนังมันจะเหนียวมาก
ไม่ได้เอาลูกปลาแล้วนะ
อ๋อต้องถ้าคนไม่เป็นก็ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องคนเป็น
ถ้าแร่ทั้งหนังมันจะเคี้ยวโหเคี้ยวลำบาก
ระวังทำอะไร
เดี๋ยวมึกมันจะไล่
ทอดลูกปลาไปทอดกรอบเหรอ
ใช่เดี๋ยวมึกมันจะไล่กินพวกนี้
มันจะไม่กินเหยื่อเราใช่ไหม
มันไม่กินเหยื่อเรามันจะกินเหยื่อพวกนี้
จะไปจับปลาแทน
พี่ใช้ว่าจะบียี่ห้อดีนะยี่ห้อเนี้ยเนี่ย
ครับ
ดีอยู่
ผมก็ชอบกินอันนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่เพราะอันนี้เกรดดีนะเกรดดี
คะ เฮ้ยฉันชาร์จอยู่ เอาก็ชาร์จได้นี่มันคนละรู
อันนี้เดี๋ยวปีกตรงนี้
ตอนนี้ก็ไปทิ้งเหรอคะ
เมื่อกี้มันจะมีปีกมันอยู่เดี๋ยวผมพยายามจะเลาะเอาปีกมัน
เอาสายลูกมาเปล่า เออไม่มีสาย อ่ะ ไม่จบ จบเถอะ
อันนี้ตัวมัน
ดูใจตัวเรา
อันนี้หัวมัน
กระหนวดใช่ไหม
หัวกระหนวด
แต่หนวดมันน่าจะอร่อยนะอย่างเงี้ย
ครับ
กรึบหนึบหนึบแน่นอน
อันนี้วิธีการแล่หัวนะครับ
ซ้ายมองกล้องหน่อยทำอย่างนี้เยี่ยม
กินไปก่อนนะ
ทำดีๆทำหน้าดีๆทำเยี่ยมเฉยนิดหนึ่ง
เอาลูกตามันออก
ไหนลูกปลาหมึกหัวใครบ้างอ่ะใน
อันนี้ปากมัน
อ้าวใครขี้ใคร
นี่ปากปลาหมึก
อย่างพี่ออกเรืออย่างนี้มีคนตกได้บ่อยไหมตัวใหญ่
ครับก็ได้ประจำอยู่เหมือนกันนะครับหมึกกระดองครับ
ประจำ และหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆอ่ะ หายากไหม
ก็ได้ก็พอได้อยู่ แต่ต้องออกไปลึกๆนิดนึง ออกไปข้างนอกไปแล้วเป็นตัวใหญ่
ถ้ากล้วยอะนะ
ครับ
หมดเรียบร้อยเครื่องดับ ชาร์จดิ มีสายชาร์จไม่เอา
ฝั่งนี้ได้เยอะ
มีภาพถ่ายปลาไอ้ไล่ปลาหมึกในจานได้บ้าง หรือว่ารอตัวนี้
อยู่ในชั้นไง
นะ
ชั้นลงไว้เป็น
ตัวนี้ได้เนื้อเยอะป่ะ
หัวมันนี่เนื้อเยอะนะ
เยอะ
เนื้อเยอะอยู่ครับ
เออแต่อันนี้มันไม่ค่อยใสเว้ยมันจะขาว
ครับอันนี้เนื้อมันหนาอันนี้เนื้อของหนา
วันนี้พวกกลุ่มเลย
ครับ เนื้อจะออกกรอบๆอันนี้
เหี้ยอิงนี่มันคืออะไรวะ
ไม่มันไม่มีเลือดไม่มีนี่ไม่ได้
ครับกุ้งสดๆอ่ะไม่ก็ไม่มีเลือด
ไม่นั้นปูนี่ปูมันดูแบบปูมันรู้
สดๆเนี่ยก็ไม่กิน
ปูมันฉลาดแต่นี่ไม่กล้าเห็น
แต่ว่าหมึกแดกเฉยเลยจะตกเองด้วยนะ
ปลาหมึกกล้า
มาแล้วใช่ล่ะ
เดี๋ยวจะเสียเที่ยว
นี่อะไร
ไม่ปลาหมึกมันดูมันไม่ค่อยมีความรู้สึกเหมือนไอ้พวกปูพวกอะไรนะพี่นะพูดถึงนะอย่างปูมันดูแบบ คือปูมันรู้มันมีกล้ามันสู้มันอะไรไง
เมื่อกี้มันก็สู้ไม่เห็นดิ้นอ่ะ
มันก็หนีแต่ถ้าเราจับมันถ้าจับไม่ดีปุ๊บตรงปากมันก็จะกัดนะ
ปลาหมึกอะนะ
ครับปลาหมึกอะ พยายามจับจะจับช่วงหัวมัน
กัดแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็เจ็บเหมือนกันนะ
มันก็คงเจ็บไปแล้ว
ตาแปลก
อันนี้ปีกมัน
ปีก
อันนี้ปีกโอเคเดี๋ยวผมจะล้างน้ำจืดนะ
ข้างที่มันแบบเอาไว้เปลี่ยน
ใช่ใช่นะครับ
ปีกเนี่ยปีกนี้พี่แชมป์ได้กี่ตัวแล้ว
เพียบเลย อันนี้ เราจะล้างน้ำจืดนะ
ครับผม
ครับ
โอ้ยนี่ยังเนี่ยนี่ไม่ได้ขีด
ขอเดินไปตดหลังเรือได้ปะวะ
40 บาทแน่นอนจริง
มันสาด
นี่
เอาไปเลี้ยง
พี่แล้วอันนี้เอาออกไงอ่ะ
อ๋อได้ครับ
อยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ
ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อก็จะเป็นการแล่หมึกนะฮะแล่หมึกสด
ตัวใสมาก
ๆนี่
ใส่เลย
มันยังไม่ตายเลยอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ใช่ปะที่มันใสๆมันก็
เมื่อกี้พี่เขาไวมากอะเห็นวิ่งผ่านดำๆผมวก
ว่าติด
นะ
อ้วนอะมัน
เดี๋ยวโทรศัพท์มาฉันถ่ายรูปให้
กินติดหนวดมันด้วยอ่ะ
ก็จะแล่นะครับผมแล่แล้ว
แล้วก็หั่นกลาง
ต้องแบบนี้แน่เลย
ไม่ถ่ายสูงๆนี่เจ๊ถ่ายสูง
ทีนี้วิธีการแล่ถ้าเราหั่นตรงๆเนื้อมันจะเหนียว มันหนา มันจะหนาเราก็วิธีการแล่เราจะแล่อย่างนี้
ซาซิมิซาซิมิ
ครับ
ต้องบาง
บางๆแล้วเวลาเคี้ยวมันจะออกกรอบๆเพราะหมึกอันนี้ก็มันเนื้อมันจะหนา
กินดีๆดัง
แต่ผมจะลองหนวดมันเพราะว่าหนวดมันน่าจะทีเด็ด
แต่หนวดมันก็ออกเหนียวหน่อย
หนวดน่าจะทีเด็ด
ครับ
เราบอกมันจริงเหรอมันกินแบบที่มันโตอ่ะ
รอกันอย่างใจจดใจจ่อครับทุกคน ต้องขอบคุณไต่เจครับ
ไต่เจ
FC สจไต่เจ
แต่อย่างนี้หลงอยู่ในทะเลก็คงพอได้อยู่มั้ง
ได้
แต่ไม่มีเบ็ดนะต้องจับ
ใช่เลย
ไอ้นี่ไงไม้ไผ่ไอ้ตามเกาะอะไรอย่างเงี้ยเอาเชือกเอา ตอดเอา
เขาหลีไฟเลยเห็นปะ
เขาต้องหลีไฟแล้วแสดงว่าที่เขาหลีเนี่ยหนึ่งหมึกมันอาจจะไม่ค่อยกินโยธกา
โยก็เลยช้อน
เขาเลย
ตัวลูกตุ้มๆไง
ตัวนี้เขาเรียกโยธกา
ตุ้ม
เนี่ยครับ
ได้ป่ะได้ป่ะว่ามีหวังไหม มีสิทธิ์ได้กินอีกตัวบ้าง
ตัวนี้ได้เยอะมากเลยเนี่ย
ครับเนื้อเขาหนา
ได้เท่ากับไอ้ตัวนี้เลยสิ
อันนี้เนื้อเขาจะหนามากโอเค
มาแล้ว
นี่นะเดี๋ยวผมจะ
ส้มมาส้ม
ทีเด็ดนี่ยังมีอีกหนวดทีเด็ดหนวด
อันนี้ก็ลองดูได้เลยนะ
รอหนวด
ส้มโดนหมึกไปสลับสลบเลย ไอ้หลังก็โดน
ขอลองชิมหน่อยนะ
ได้เลย อันนี้จะเป็นปีกมัน
นะครับจะลองมาชิมประเดิมก่อนเลย สด
กินแล้วนะ
ลองซีฟู้ดก่อน
ไม่เคยกินสดอ่ะ
ไม่
กัดไปเลย
กรอบเลย
อร่อยเหรอ
กรอบ
เอาเข้าไปทีเดียวเลย
กรอบก่อนแล้วมันจะรู้สึกหวานที่หลัง
กลืนน้ำลายตามกัน
หวานเลย หวานหวาน
เหนียวไหมหวานไหมคะ
อันนี้จะลองเป็นวาซาบิ
รสชาติเป็นไง
ซอส
รีวิว
ไม่มี
ไม่มี
มันแข็ง
แต่จิ้มซีฟู้ดอร่อยกว่า
ซีฟู้ดอร่อยกว่า
อร่อย
หวานเลยลองหวาน
ลองครับ
นี่มาลอง
อุ้ยพอยัง
เอาไปจะเท้าหน่อยไหมครับ
ได้เลย คือมันหวานเลยอ่ะจริง
ลองดูครับลองดู ดิบได้เลย
วิดีโอไหมจะถ่ายรูป
ทำแบบว่าวีโอแบบที่มัน
ถ่ายนี่ไปยังถ่ายตอนตัดจานไปยัง
เข้าไป
แล้วผมจะซอยอันนี้ให้นิดนึง
ปลาหมึกสดก็อร่อยกันนะเนี่ย
หวานสุดๆ
มันหวานเลย
หวานหวานเจี๊ยบเลยนะคือเคี้ยวไปตอนแรกมันจะกรอบก่อนแล้วมันจะหวาน
ต้องกินกับหัวไชเท้านิดนึง
ถ่ายแป๊บเดียวเอง เสียงเลี้ยงแล้วว่าได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ยมันหวานจริงว่ะลองดูดิ
โคตรหวาน
มันไม่เหนียวเหมือนปลาหมึกย่างนะเว้ย
ไหนไข่มันอยู่ไหนนะไข่
ไข่มันนี่
เอาว่าทำไมเอาใหม่อัน
นี่ใช่ป่ะนี่ไข่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่อันดำๆที่มีสีดำเนี่ยอันนี้ไข่มัน
หวานจริง
นี่นะพี่นะ
ใช่ครับใช่
ต้องลอง
ครับ
นี่เธอไข่
จะกินเนอะ
นี่ไข่หมึก
จะเข้ากัน
ไข่หมึกสดๆเนี่ย เลยเข้าปากเลย
อะไร
ไข่นี่ยังหวานเนี่ย
ถ่ายรูปตอนจัดจานว่าเมื่อกี้
มันไม่ได้เลย
ไม่ถ่าย
ยอด
หวานไหมครับ
นี่นะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่เลยสดๆเลย
สุกอ่ะ
สดเลย
อันนี้จะเป็นปีก
ห
วานไหม
มันกรอบจริง
อะไร ไอซีฟู้ดเหรอ
กรอบกรึบเลย
หนวดมัน
หนวด
นี่หนวดมัน อันนี้จะเป็นช่วงหัวมันนะครับ
ว่าทีเด็ดมันจะอยู่หูแต่หนวดเหนียวอ่ะ
นะไม่ใช่
แต่ดูเหนียวเนี่ย
ลูกอะเต้
หนวดสด
เนื้อมันจะกรอบใช่ไหมครับ
ปลาริมตลิ่ง
เนื้อออกกรอบ
สุดยอดป่ะครับ
แต่หนวดมันออกเหนียวนิดนิดนึงถ้าหนวดมันออกจะเหนียวหน่อย
ยอดจริง
ผมเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ
เหมือนที่อะไรนะเกาหลีที่เขากินกันนะ
แต่เนี้ยคือกรอบกว่าไอ้รอบแรกที่ตกได้คือกรอบมาก
ครับ
มันก็ต้องกรอบ ยอด
คนถ่ายน้ำลายแตกเลยครับ
เจ๊เอาเดี๋ยวมาคะไม่
นี่ครับ
เดี๋ยวรอได้
กรอบปะ
เนี่ยตรงนี้อร่อยเลย
ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงกรึบ
เราเริ่มไม่กินไม่ตกแล้ว
กรึบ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 กรอบจริงๆอ่ะ ยอด หมดแล้ว
5 4 3 2 action
นี่ครับเพื่อนทีนี้เราก็มาย่างปลาหมึกย่างกุ้งนะครับ อันนี้เราลงไปงมกันมาสดๆเลยนะครับเนี่ย
ไฟแรงๆไฟแรงๆ
นี่ครับไฟแรงด้วยมีหอยหวานด้วยนี่หอยหวานนี่เราก็ลงไปงมกันมา
คนไหนเป็นคนงมครับ
นี่ครับเสียไปงมมาเนี่ย ลงไปงมกันมา
เต้สายงมหอยครับสายงมหอย
เจอหอยไม่ได้เลยกระโดดเข้าหาเร็วนี้
อันนี้ทริปอะไรครับทริปนี้คือมีชื่อไหมครับทริปนี้
ทริปงมหอยครับ
ทริปงมหอย
ตกหมึกงมหอย
สายเบ็ดหมึกกับงมหอยเนาะ
ปลาหมึกนี่เราก็ตกมาสดๆจากท้องทะเลเมื่อกี้
สดไม่สดครับดูย่างดีสลัดหนวดเลยครับ
น่านน้ำอ่าวไทยเลยเนี่ย จริงๆอ่ะผมกะจะไปอันดามันแล้วด้วยแต่คนขับเรือเขาขับไม่เป็นไงเรดาร์เอาไม่ถึง
เรดาร์ไม่ถึง
ก็เลยแค่อ่าวไทยที่จะออกอันดามันแล้วตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยหัวหลุดเลยกุ้งสดจัดครับ
นี่ดูกุ้งสดไม่สดดูครับหัวหลุดเลยเนี่ย
สละหัวเลยใช่ไหม
กุ้งมันสลัดหัวไง เหมือนปูอ่ะเหมือนปูสลัดกล้ามอ่ะ โอเคครับโอเคมาแล้ว